สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้เนาะ ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มครับ พวกเราก็จะมาอัปเดตยอดขายอีกเหมือนเดิม กับร้านของเราครับ ถูกดีมีมาตรฐานครับผม ก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้วครับ แต่ว่าก็อยากจะมีคลิปลงให้เพื่อนๆได้ชม แล้วก็อัปเดตยอดขายของเราเช่นเคยครับ กับยอดขายของวันที่ 23 มีนาคม 2565 ครับวันนี้ ยอดขายถูกดีมีมาตรฐาน กับร้านธีรธรการค้า สาขา บ้านโนนแดง ตำบลหนองเต็ง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะฮะ บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนจะพายุเข้าครับ มีฝนตกมาหนึ่งครั้งครับ ช่วงบ่ายๆครับ แต่ก็ไม่แรงครับเนาะ แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันครับวันนี้ บรรยากาศถือว่าไม่ร้อนมากครับ มีเมฆฝนมาบัง บดบัง พระอาทิตย์ทำให้เย็นลงมาหน่อยครับ นี่ฮะ ไม่ได้พูดถึงร้านถูกดี พูดไปถึงพยากรณ์อากาศไปแล้วครับเนาะ วันนี้เป็นวันพุธครับ วันนี้ก็จะมีใบสั่งสินค้ามาก่อนครับ เรายังไม่ได้ไปคุยครับ เพิ่งมาถึง ก็เลยจะปิดร้านแล้วก็เลยทำคลิปขึ้นมาครับ จะถามว่าวันนี้พวกเราใบสั่งสินค้ามาเท่าไหร่กันครับ จิ๊บ ใบสั่งสินค้ามากี่รายการ 239 รายการครับ ถือว่าเยอะครับนะ สั่งไปเยอะแต่มาไม่เยอะ มีลูกค้ามาแล้วไม่ได้สินค้าที่เขาต้องการไหม เหล้าใช่ไหม สินค้าที่เราอยากได้มากมาย เผื่อทางเจ้าที่ถูกดีมีมาตรฐานครับ ได้ดูคลิปของพวกเรา สาขาของคุณยุพวรรณ วงศ์วัฒนชัยครับ ออกชื่อเลยครับ จะได้รู้ พวกเราต้องการเหล้าสตึกครับ เหล้าอธิมาตครับ สั่งไปแล้วไม่ได้เลยครับ ตอนนี้พวกเราก็ขายเหล้าสุราข้าวหอมอยู่ครับ ตราอะไรนะ ตะวันแดงอยู่ครับผมเนาะ คือมันไม่เป็นที่นิยมของชุมชนบ้านเราครับ เอาตรงๆครับ ถ้าทางถูกดีเนี่ย ยอมที่จะนำสินค้าของสตึกหรือเหล้าอธิมาตมาให้เราขายนี่ ยอดเราจะได้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับ ที่ถูกดีมีมาตรฐานมีข้อด้อยตรงนี้นะครับ คือจะเอาแต่สินค้าของตัวเองขายมากเกินไป ไม่ได้เอานำสินค้าของที่ ความคุ้นเคยของคนพื้นถิ่นครับ หรือว่าสุราที่คนพื้นถิ่นเขากินเนาะ เพราะว่าถูกดีมีมาตรฐานนี่ เขาเปิดทั้งประเทศใช่ไหมครับ เปิดทั่วประเทศ มี partner ทั่วประเทศครับ เขาก็ใช้สุราตัวเดียวกันนะครับ สุราข้าวหอมนี่ขายทั้งประเทศไทยครับ แต่ว่าครับถ้าจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ ฝั่งนี้ฮะ บุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ย เหล้าที่เขากินจริง ๆ คือเหล้าของสตึกครับ เป็นอธิมาตครับพูดแล้วน้ำลายไหลครับผมเนาะ คือตรงนี้ฮะ จะเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆครับ คือเหล้าตรงนี้ฮะเหล้าอธิมาตได้ขายดี แต่พวกเราไม่มีขายครับเนี่ยทำยอดให้รอดเราหาย ยอดเราไม่ได้ อันนี้นะครับเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งครับที่ลูกค้าไม่เข้ามา ลูกค้าเข้ามาน้อย แทนที่จะได้ลูกค้า ตรงนี้มาเพิ่มเติมอีก ก็หายไปครับนี่ฮะ ก็ทำให้ลูกค้าเราหายไป นี่นะหนึ่งปัจจัยหนึ่งครับที่ถูกดีมาตรฐาน ควรที่ขออนุญาตนะครับเนาะ ควรที่จะมองถึง บริบท ภูมิสังคม หรือว่าพื้นที่ของเขาต้องการสินค้าอะไร ชอบสินค้าอะไรครับเนาะนี่ฮะคือข้อที่ผมจะนำเสนอ ลง YouTube ของพวกเราครับเนาะ เพราะว่าสินค้าที่เขาต้องการจริงครับอย่างเบียร์ลีโอเบียร์ช้างเนี่ยเป็นของขายทั่วประเทศอยู่แล้วครับ แต่ว่า เหล้าขาวครับ มันไม่เหมือนกันทั้งประเทศครับเนาะ อย่างชลบุรีก็กินอีกอย่างหนึ่ง อ่ะ ภาคเหนือกินอีกอย่างหนึ่งเนาะ นี่มันไม่เหมือนกันครับ อุบลก็อีกอย่างหนึ่งครับ แต่สุรินทร์บุรีรัมย์ครับรับประกันครับรับรองเลยครับว่าเหล้าที่ขายดีก็คือบริษัท อธิมาตเหล้าขาวสตึกครับ100%ครับถ้าได้ตัวนั้นมาจะขายดีแน่นอนครับ และเราก็ไม่ได้นำมาขายเป็นคือเราสามารถที่จะนำมาขายได้ครับหรือ เราขายร้านสองได้แต่ผมไม่อยากทำครับ ก็คืออยากให้ทางถูกดีอ่ะนำมาให้เราขายเลยครับ ผมว่ามันจะได้ เรียกลูกค้า หลายๆ เหมือนกับว่ามีเพิ่มเติมมาอีกครับเนาะลูกค้าที่มีเพิ่มเติมมาอีก ลูกค้าที่น่าจะได้เยอะกว่าเดิม ได้ยอดดีกว่าเดิม นะฮะอันนี้เป็นข้อเสนอแนะนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งครับที่พวกเรา ที่ถูกดีมาตรฐานไม่ได้มองถึงรากหญ้าจริง ๆ ครับเนาะเนี่ยฮะแต่เราก็วิจารณ์ไปไงครับเป็นบริษัทของเขาครับเราเป็นแค่ partner เรามีสิทธิ์แค่ รอสินค้าที่ทางบริษัทส่งมาให้ครับนี่ฮะข้อเสียของพวกเรา อย่าว่ากันนะครับ เราคุยเรื่องจริงนะครับเนาะอย่าว่ากันครับ เดี๋ยวผมว่าไปในช่องทางถูกดีไม่พอใจมาว่าเราได้ เราคุยเรื่องจริง ๆ ครับอ่าฮะข้อเสนอแนะครับเนาะพอเราเป็น partner เราก็อยากขายสินค้าที่ ขายได้ได้ยอดครับเนาะเราอยากได้ยอดได้กำไร เพราะว่าเราลงทุนไปแล้ว เราลงทุนเปิดร้านไปแล้ว เราก็อยากได้ยอดอยากอยู่ให้ได้ครับเนาะ บางครั้งสินค้าบางตัวอย่างเป็นเหล้าขาว อย่างเงี้ยก็เหมือนการดึงดูดลูกค้ามาเพิ่มเติมได้ครับเนาะ ฮะ ร้านโชห่วยสมควรที่จะมีสินค้าที่คนในพื้นถิ่นหรือคนใน พื้นที่เนาะ ต้องการ นะฮะ เป็นอย่างนี้ไปครับเนาะก็เคยมาเล่ามาคุยกัน มีอะไรคุยก็คุยกันไปครับวันนี้ เราเคยสั่งไปไม่ใช่หรอ ยังไม่ได้หมายถึงเขามีขายไหม ยังไม่มี เนี่ย ผมว่าควรที่จะมีครับเนาะควรที่จะมีครับเพราะว่าเหล้าตัวนี้ ถ้าเป็นก็ยกเว้นไปครับว่าทางฝั่งสุรินทร์บุรีรัมย์ควรจะให้เหล้าตัวนี้มาขายครับ รับรองเลยครับถ้ามีเหล้าที่ ชุมชนของเรา ชอบกินชอบดื่มนี่ สามารถที่จะขายได้เยอะกว่านี้ฮะเนาะ นี่ครับผมเนาะ ช่วงนี้พนักงานเราก็จัดเรียงสินค้าครับก่อนจะปิดร้านครับ จีจี้จิบจิบครับเห็นกล้องเลยทำความจัดร้านเลยครับเมื่อกี้นั่งอยู่เฉยๆครับจีจี้หัวเราะแล้ว นะฮะพอถ่ายปั๊บเนี่ยจีจี้ลุกขึ้นทันทีเลยครับ จัดเรียงสินค้าเพื่อความสวยงาม เนี่ยแต่ร้านเราสะอาดจริงๆครับสะอาดมากๆครับ นะ และไม่ยอมใส่เสื้อสีอื่นเด็ดขาดครับเราจะมีมาตรฐานอย่าง จริงจังครับจริงจังแน่นอนเราไม่ยอมใส่เสื้อสีอื่นนอกจากสีแดง ถ้าเราใส่สีอื่นเราจะไม่มาขายนะครับเปลี่ยนคนอื่นมาขายทันที เนาะ นี่ฮะคือร้านพวกเราคุยให้สนุกกันครับเนาะไม่ว่ากันครับเนาะ เราก็มาได้คุยเรื่องของเหล้าครับ คุยไปคุยมาก็นี่แหละคือเหตุผล หลักๆของตรงนี้เลยครับ แทนที่เราจะได้ยอดจากเหล้ามามั่งครับ แต่ก็ไม่ได้ครับเนาะ เพราะว่าทางลูกค้าเข้ามาเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเราไม่มีเขาจะไม่มาอีกเลยครับผมเนาะ อย่างคนที่กินเหล้าขาวของบุรีรัมย์ครับ พอมาครั้งเดียวรู้เลยครับว่าร้านถูกดีมีมาตรฐานไม่มีเหล้าตัวที่เขาชอบ นำมาจำหน่ายเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาอีกเลย อันนี้ครับนิสัยของคนซื้อนะครับประมาณนี้แหละฮะ ก็จะอย่างนี้แหละ เราก็เขาก็ไปร้านอื่นครับเนาะนี่ฮะ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะขายคนเดียวไม่ให้คนอื่นขายครับแต่พูดถึงถ้าเขามาแล้วเขาได้อยากได้สินค้าที่เขาได้เขาเดินมาที่ร้านถูกดีแล้วเขาต้องการซื้อสินค้าเขาก็ได้สินค้านั้นไปเขาก็อยากจะมาอีกครับผมเนี่ย บางคนก็ไม่ได้ซื้อเหล้าอย่างเดียวครับมาก็ซื้ออย่างอื่นไปด้วยครับเนาะซื้อกับกงกับแก้มซื้อบุหรี่ครับเนาะ บางทีก็เป็นส่วนควบครับไปซื้อเหล้าขาวร้านนี้มาซื้อร้านบุหรี่ร้านถูกดีก็ไปใช่ครับคนก็อยากไปที่เดียวแหละครับเนาะ เนี่ยเราก็มาเล่าสู่กันฟัง คุยไปเรื่อยเปื่อย พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยนะครับเนาะเพราะเราทำคลิปสดๆครับเราไม่ได้ตัดต่อครับคุยยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือมีคำที่ล่วงเกินหรือคำที่ไม่สุภาพคุยลงไปหรือเล่นเกินไปหยอกเกินไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับเนาะเนี่ยเราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยมองหันไปทางไหนก็พูดหันไปทางซ้ายก็พูดหันไปทางขวาก็พูดครับเจออะไรก็พูดไปเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่บางครั้งอาจจะพูดจาเลอะเลือนเป็นนิดหน่อยเนาะ อาจีเจมาขอดูยอดเลยดีกว่าป่ะจะได้ปิดคลิป วันนี้พวกเรายอดขายได้เท่าไหร่ครับ อ่ะ พามพามเอาแล้วครับ เมื่อวานเท่าไหร่14,000วันนี้ฮะเมื่อวาน14,000วันนี้6,700ครับ โอ้โห ประวัติศาสตร์ครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับ จะอะไรจะขนาดนั้นครับ สวิงลงอะไรจะขนาดนั้น จาก14,000เฮ้ยไม่ใช่14,000เนาะ จาก14,000เหลือ6,000นะฮะ ทำไมมันถึงไม่คงที่หรือไม่มีมาตรฐานประมาณนั้นครับ น่าจะอยู่ที่10,000ครับ ถ้าจะลงก็ไม่ใช่ว่าลงขนาดนี้เนาะ เนี่ยแตะไปเหลือที่ 6,700 บาทครับ โอ้โห เนาะ ยอดตกลงมาเยอะครับวันนี้ ฮะอาจจะเป็นเพราะเราไม่มีเหล้าขาวหรือเปล่าจีจี้ว่าอย่างนั้นเนาะ ก็เลยว่ายอดน้อยลงอย่างมากมายเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ เราก็คุยไปอย่างนั้นเลยฮะ ก็คุยให้สนุกไปครับ ยอดมากยอดน้อยก็ว่าสู้กันไป เพราะว่าชุมชนอาจจะไม่มีเงินเนาะ เราจะมาฟันหมื่นสองหมื่นต่อวันไม่ได้ครับเนาะ ได้มากได้น้อยก็ อดทนกันไปครับ อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไปข้างหน้าก็ได้ครับ นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับธีรทรการค้า วันนี้ขออนุญาต โอ้โห จีจี้กินไอติมแล้วครับ ร้อนจัดครับ สวัสดีครับ